มาโตแล้วครับมาโตกันนี่ครับนี่ ราตรีนี้อีกยาวไกลนะครับนี่นะครับวิถีชีวิต คนกับช้างนะครับนี่เราต้องสอนให้เขารู้นะครับนี่ ถ้าเราพลาดก็คือจบนะครับนี่ เราสอนเพื่อให้เขาได้เรียนรู้นะครับนี่ ช้างทุกเชือกประสบการณ์มีหลายอย่างนะครับนี่ สู้กันต่อไป วิถีชีวิต
เขาสอนเราครับเราไม่ได้สอนเขาครับ
มา
ยกล้อจะเตือนหากี่
มา เลยมาเลย มานี่มานี่มา
แล้วเราก็นั่งกินเลย ง่ายฮะเจ็บโต ง่ายฮะเจ็บโตบักลา หายโต ไปจะประมาณไหน ง่ายฮะเจ็บโตบักลา ลำดับมันกู ตัวไปนะคือคนรักเพียงตลอด เอาละเอา เนี่ยที่ไอ้ร่วมมันนอน
ไปดูไปเลย
ไม่จะถอยโหมันจะยิงกันยับรู้มันยิงรับกระปุ้ย
bên là bên bên này bên này bên bên này bên bên bên
โอ้
bên là bên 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 này bên này bên này
คือจะว่าเลยไม่ หนึ่งสองหนึ่งสองเลยเลย
bên này
เขามากันกล่องอันเนา
ที่ตัดอะบอก
bên này
บัวมองแล้วเนาะได้ยายม่วงไว้ตรงที่หาได้เลยเนาะดิ
ส้ม
bên
มากันกล่องอันเนาแม่เกบเพื่อเจียงเนาะ
bên này bên bên là bên
เนี่ยจูปะเนี่ยนี่จูปะเนี่ยนะ
no anh no
นี่บัวนึงคนรักอะไรนะ
bên
เน่นเน่นคุยน้ำมือดอกแน่ปล้าแล้วเนาะ
ติดสละแล้วอ่ะ
ไอ้พี่ไปให้โบถอยเลยไอ้บ้านจู ไม่ใช่ถอยกับโบในเชียงมันนั่นนี่กันถอยพื้นพ่อไม่ละเนาะ ไอ้อันจ้าไม่ละเนาะนึง ยิงจังจังเลิบเลยหนึ่งสองหนึ่งสองเลย
bên sai bên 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 bên
ไอ้เน่นเลย
bên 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 là bên
อันจูนะนู้นไอ้ยิง
bên này bên bên này bên là bên bên này bên này
แล้วมาจิ้งอาหารตู้นี่ตู้ไอ้พูดทางนี้
bên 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 là bên bên là bên bên là bên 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 bên
เอ๊ะตา
bên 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 là bên
เว้นอ่ะเว้น เว้นมาเว้น เว้น เว้นมาเว้น เว้นมาเว้น กัดดิ เว้นมาเว้น เวลาเราเวลาเที่ยงคนมาตรง
ลมเด้อลม
เว้นมาเว้น
ไปกันมา
ฮะฮะฮะ ฮะแล้วไปหาเลยว่าจะบุญบุญไอ้ กับฮะบุญเนี่ยบุญบุญ
อ้าว
สู้ฮะ
เหาะนาวกันเหาะอะไร
ฮะฮะ อันรุดบักเด้ไป
เท่านี้
ฮะ ฮะแล้ว โยไม่โยไม่
ไอ้จังหวะส่งแน่ๆต้องฟานเอาแน่นี่ อัดบักนายตัวไอ้จังหวะเนาะไปจังหวะ โยไอ้จังหวะไอ้จังหวะ
ต้องหา
เอ๊ะไอ้กินแล้ว ไปไอ้จูเบื่อเลยดิหน่อย
บุญดิ
บุญมาเอ้ ตัวไอ้แค่
นายเต้นกินไหม
กูเต็มแล้วไอ้จังหวะไอ้จังหวะ
มากามใจ รอแล้วแม่งพูด ต้องหาออกไปโน่นตัดดีไหม
เออออนอาตายไอ้จู เขาไอ้กันเหาะจริงๆ ไอ้เติ้ลบ่หัว
ปวดเฮ้ยสมุยสมุย อังกระดบเดียแค่มันน่ากี่
ตามหน้ากับพักดึง
ตอนนี้ ฮะ หนักครับหนัก
มานะครับหอบุญอดุลเราครับวัน
นี่นะพรทิพย์ยืนอยู่เฉยเป็นกำลังใจให้ครับนี่ ธรรมดาครับช้างวัยรุ่นครับนี่ ช้างหนุ่มช้างหนุ่ม
3 วัน
ธรรมดาธรรมดาเรียนรู้กันไป ยังไม่ดมก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่ เพราะฉะนั้นเอาเขามาอยู่นะครับนี่ นี่แหละครับประสบการณ์ลูกผู้ชายไม่ใช่ง่าย นี่ครับคือโลกความจริงนะครับนี่ที่เรา อยู่กับเขาได้ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับนี่ เขาไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับนี่ เราสอนให้เขาได้เรียนรู้กันนะครับเรียนรู้ความเป็นอยู่ อยู่ด้วยกันได้ พรทิพย์เอ้ย เป็นยังไงบ้างพรทิพย์ได้ยินอะไรไหม มองเห็นอะไรไหมพรทิพย์ ได้ยินได้เสียงว่าพรทิพย์ ฮะ พรทิพย์เอ้ย พรทิพย์ พรทิพย์เอ้ย ถ้าเราไม่สอนให้เขารู้เขาก็จะได้ใจนะครับนี่ ถ้าเราไม่สอนให้เขารู้ ลำบากข้างหน้าปีต่อๆไปนี่ลำบากนะครับนี่ ท่านั้นเขาจะได้ใจนะครับ ได้ใจไปเรื่อย เราแค่ สอนให้เขาได้ลงไม้เลี้ยวนะครับนี่ทำโทษเขา ทำโทษเขา โลกสวยไม่ได้ครับ โลกสวยชิดซ้าย ต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ นี่นะครับชีวิต แขวนในบนชิ้นได้นะครับอาชีพควานช้าง เห็นไหมครับจังหวะเขาไม่ได้ทำเราทุกวันนะครับนี่จังหวะได้จังหวะนานๆเวลาเขาได้จังหวะเขา ก็ใส่เรานะครับนี่ เขาไม่รู้นะครับว่าเราเป็นคนให้อาหารให้หญ้าให้น้ำเลี้ยงเขาอย่างดีนะครับนี่ เวลาเขากำลังเต็มที่ก็อยากลองกำลังนะครับนี่ อยากลองกำลังอยากปะทะ ก็ขอบคุณควานหนุ่มสลินกับควานเป๊ปซี่นะครับนุ่น แกเหนื่อยแล้วครับแกเหนื่อยแล้วนุ่นตกแต่ง ไม้สอยมดแดงอยู่นะครับนุ่น เทียนิดเทียหน่อยเราไม่ได้เอาตามใจนะครับไม่ได้เอาตามใจเอาไปเรื่อยๆนะครับนี่สั่งสอนเขาไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอนะครับนี่ ทุกเชือกก็เป็นอย่างนี้นะครับ เวลาช้างหนุ่มนะครับมีช้างหนุ่ม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว